ก็คือได้ถ้าเป็นพวกงัว F เนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วย F อย่างนี้รหัสประจำตัวใช่ไหมครับ
ใช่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 
มันจะมีสองแบบนะครับพี่น้องงัวเลือดร้อยบ่จำเป็นว่าต้องขอบทองนะครับ มันจะมีถ้าเป็นขอบแล้วถ้าเป็นเลือดร้อยขอบทองจะเป็น ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวงัวทุกท่านช่องบ่าวอั๋น Channel ครับมื้อนี้ก็อยู่ที่กอบแปดริ้วฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับสิมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง การส่งจดงัวนะครับกับการส่งจดงัว F หรือว่าส่งจดงัวเลือดร้อยแล้วก็การส่งจดจัดตั้งทะเบียนฟาร์มเนาะครับผม ก็คือเฮาสิมีวิธีการจังได แล้วเวลาส่งเอกสารนี่เฮาสิส่งไปอยู่ไสแล้วก็วิธีการ เบิ่ง ใบงัว F งัวเลือดร้อยนะครับ มีความแตกต่างกันจังไดครับ ไป พบกับ น้องก๊อฟเพิ่นเลยนะครับผม สวัสดีครับน้องก๊อฟ
ครับผมสวัสดีครับ
ถ้าเผื่อเราจะ จดทะเบียนฟาร์มหรือว่าจดส่งงัว F เนี่ยเราต้องส่งเอกสารหรือว่ารายละเอียด จะต้องทำยังไงบ้างครับ
ถ้าเกิดเราจะจดเป็นสมาชิกของส่งเสริมเราก็
ครับ
search ในเน็ตก็ได้
อ่าครับ
search ในเน็ตแล้วก็ติดต่อหาพนักงานเขา และเราก็ขอข้อมูลเขาว่าเราจะขอขึ้นทะเบียนวัว
อ่าอ่าครับ
เราต้องใช้เอกสารแบบไหนบ้างยังไงบ้าง
อ่าครับ
เดี๋ยวสมาคมเขาก็จะชี้แจงให้เรา
สมาคมของที่อยู่ของสมาคมนี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับน้องก๊อฟ
อยู่ที่ชลบุรี
ชลบุรีอยู่พัทยาใช่ไหมครับ
พัทยาพัทยา
ชื่ออะไรนะครับสมาคม
สมาคมส่งเสริมบราห์มัน
แห่งประเทศไทยใช่ไหมครับ
แห่งประเทศไทยใช่
ถ้าสมมุติว่าเฮาสิจดตั้งจดทะเบียนฟาร์มหรือจดรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับงัว F หรืองัวเลือดร้อยเฮาก็สามารถ search ที่เน็ตได้เนาะครับเดี๋ยวผมสิขึ้นรายละเอียดที่อยู่กับสถานที่ตั้งของสมาคมบำรุง
ส่งเสริม
ส่งเสริมบราห์มันแห่งประเทศไทยให้ทราบอีกเทื่อนึงเนาะครับ ก็มาเบิ่งหลักๆการเบื้องต้นเนาะครับว่าเฮาสิเบิ่ง ความแตกต่างระหว่างใบงัว F กับงัวเลือดร้อยเฮาสิเบิ่งจั่งใดนะครับ ครับน้องก๊อฟหยิบขึ้นมาเลยครับความแตกต่าง
อันนี้เป็นใบ F1
เดี๋ยวครับน้องก๊อฟยกขึ้นมาหน่อย ตัวนี้จะเป็นงัว F1 นะครับเนี่ยครับ
F1 เขาก็จะเขียนนี่
F1 ดู ดูได้จากตัวไหนว่าเป็น F1 น้องก๊อฟ F1 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็น
อ่า
รหัสเขาใช่ไหมครับน้องชี้หน่อยน้องก๊อฟ
อันนี้78รหัสอยู่ที่นี่ F1 ตัวที่78
แล้วไอ้ตัวนี้น่ะ BBF no คือ
อันนี้คือเลขของตัวงัวเขาที่สมาคม
ตัวนี้เป็นเลขประจำตัวเขาเนาะครับ
ใช่ใช่
มันจะบอกเลยถ้าเผื่อเราจะดูตรงนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นวันเดือนปีเกิด
ชี้ให้ดู ครับ จะเป็น F100 F1004215 ตัวนี้จะเป็นรหัสประจำตัวของเขาเลยนะครับผมก็คือ เฮาเบิ่งงัว F กับตัวนี้ก็สิเป็นใบงัว F เฮาเบิ่งกับเบิ่งจากนี้ก็ได้ครับแล้วก็เบิ่งตัวนี้
นี่หมายเลขงัวที่อยู่กับงัวติดงัวตลอด
ตัวนี้จะเป็นหมายเลขงัวที่ว่า
เป็น F1 78 ที่เบอร์ที่ตีติดกับงัว
หมายถึง เบอร์ใช่ไหมเบอร์ที่ตี ครับผมแล้วก็จะ เป็น เขาเรียกว่า โลโก้ฟาร์มด้วยใช่ไหมครับน้องก๊อฟ
ใช่ใช่ใช่
มีดเคมีดบวก K บวก78 F1 เนี่ยนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสายพ่อ
ครับ ตัวนี้จะเป็นสายพ่อนะครับเซอร์คือสายพ่อนะครับ
อ่า แม่เราไม่ต้องใช้เพราะว่าเป็น F1 แม่ไม่ต้องมี
ครับ
ต่อไปเป็น F2 F2 ก็จะมี
นี่นะครับ
อ่า อันนี้คือจะเป็น
F
F2
ใบ F2 ใบ F2 ก็จะบอก ชื่อโลโก้แล้วก็ชื่อรหัสประจำตัวเขาที่ตีเบอร์ไปในตัวเขานะครับแล้วก็ ไออีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นรหัสที่สมาคมรหัสประจำตัวเขาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น F อะไรนะครับน้องก๊อฟ
ตัวนี้เป็น F2 เป็น
F2
F2 เป็น F2 ก็จะมีฐานข้อมูลพ่อฐานข้อมูลแม่ F1 อันนี้คือจะเป็น F2
ครับ
ฐานข้อมูลก็จะเริ่มเกิดขึ้นมาเรื่อย
ครับแล้ว
ๆอันนี้ก็จะเป็น F3
มาดูใบ F3 กันนะครับ นี่นะครับใบ F3 ก็สิบอก น้องก๊อฟชี้ให้ดูหน่อยครับ
อันนี้
ครับ
อันนี้เป็น F3
F3
ใช่
แล้วก็เป็นรหัสประจำตัวเขานะครับ
ใช่อันนี้วันเดือนปีเกิด
ครับ แล้วก็จะเป็นสายพ่อ
นี่เป็นสายพ่อสายแม่แล้วก็จะมีสายไล่มาเยอะสายใกล้จะเต็มละเพราะว่าไป F3 ละ
เริ่มจะผูกมาเป็น F3 แล้วนะครับ
อ่า
แล้วมีแค่ F3 นี่ครับ
มีแค่ F3
ของน้องก๊อฟจะมีแค่ F3 นะครับส่วนใบเลือดร้อยแล้วนะครับจะเป็นแบบไหน ยกใบ F ขึ้นมาหน่อยน้องก๊อฟว่าแตกต่างยังไงการดูเนี่ยนะครับใบ F ก็คือเลือดร้อยจะเป็นขอบสีทองนะครับ
เลือดร้อยจะเป็นขอบสีทองเพราะว่าเป็นพันธุ์แท้
เนี่ยนะครับใบเพชรเลือดร้อยจะเป็นขอบสีทองแล้วก็พวกใบ F ธรรมดาพวกง้อ F1 F2 F3 ขอบจะเป็นสีขาวธรรมดานะครับนี่นะความแตกต่างครับ
แต่เป็นของส่งเสริมนะถ้าเกิดเป็นของบำรุงพันธุ์เขาก็เป็นใบขาว เดี๋ยวคนจะไม่รู้อ่า
มันแตกต่างกันยังไงบำรุงพันธุ์กับส่งเสริมเนี่ย
คือไม่ใช่คือมันไม่แตกต่างคือของส่งเสริมเขาเลือดร้อยของเขาคือเขาจะเป็นขอบทอง
ขอบทอง
แต่ของบำรุงพันธุ์เขาเป็นใบสีขาวเดี๋ยวคนจะไปเห็นใบสีขาวของบำรุงพันธุ์หรือจะหาว่าเป็นงูเอฟอันนั้นคือไม่ใช่มันของคนละสมาคมกัน
แต่เป็นเลือดร้อยเหมือนกัน
แต่เป็นเลือดร้อยเหมือนกัน
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นขอบทองต้องอ่านดูว่าส่งเสริมหรือบำรุงพันธุ์
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดส่งเสริมเขาต้องเลือดร้อยเขาจะเป็นขอบทอง
ถ้าเป็นงัว F นี่ก็คือเราจะดูอีกแบบอย่างก็คือได้ถ้าเป็นพวกงัว F นี่มันจะขึ้นต้นด้วย F อย่างนี้รหัสประจำตัวใช่ไหมครับ
ใช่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 
มันจะมีสองแบบนะครับพี่น้องงัวเลือดร้อยบ่จำเป็นว่าต้องขอบทองนะครับ มันจะมีถ้าเป็นขอบแล้วถ้าเป็นเลือดร้อยขอบทองจะเป็นของ
ส่งเสริม
ส่งเสริม ถ้าเป็นเลือดร้อยขอบธรรมดาจะเป็นของบำรุงพันธุ์
บำรุงพันธุ์บำรุงพันธุ์คือเป็นกระดาษใบขาว
โอเคครับผม นี่นะครับ เป็นความต่างของ
แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาพัฒนายังไงหรือเปล่านะเขาเปลี่ยนแปลงยังไงหรือเปล่านะเพราะปัจจุบันที่ส่วนมากเราเห็นของบำรุงพันธุ์ก็จะเป็นสีขาว
โอเคครับผม
บางทีเดี๋ยวเขาเปลี่ยนแปลงอะไรไป เราให้ข้อมูลผิด ใช่
อันนี้คือข้อมูลกับท่านได้อัปเดตนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลแค่ข้อมูลเบื้องต้นที่น้องก๊อฟยังเฮ็ดอยู่เนาะครับผม
ใช่ที่เราเห็นนะ
ครับก็จังใดก็ลองคิดวิเคราะห์หรือว่าศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
สำหรับมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็หวังว่าช่องบ่าวอั๋น Channel ก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การส่งจดงัวแล้วก็การเบิ่งใบเพดดิกรีระหว่างงัวเอฟกับงัวเลือดร้อยนะครับว่าต่างกันจังใดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องก๊อฟเป็นอย่างสูงนะครับ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มน้องเพิ่นเลยนะครับ ตอนปัจจุบันนี้เปิดแล้วใช่ไหมครับน้องก๊อฟ
เปิดเข้าแล้วเปิดเข้าชมได้แล้ว
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ